อ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเลี้ยงกุ้งนี่มันดีจังไดนะครับอ้ายสามารถเป็นแหล่งอาหารเฮาได้อีหลีบ่ครับหรือสร้างอาชีพให้เฮา
เอ่อ เลี้ยงกุ้งมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าคนเลี้ยงมันน้อย
เอ้าโอ
คนเลี้ยงมันน้อยห้มายความว่าเราไปบ้านใดก็ช่างเราสิบ่ค่อยเจอคนเลี้ยงกุ้งแม่นบ่ครับ
อ่าหมูเห็ดเป็ดไก่นี่สิมีแท้ทุกบ้าน
แต่ละ แม่นปลา มีปลาซุหมู่บ้านแม่นบ่ครับ
<laughs> อ่า อ่า
แต่ว่ากุ้งที่ผมเลี้ยงมากับ กับคนที่เขาเอากุ้งผมไปเลี้ยงก็ส่วนใหญ่บ่พอขายดอก
ครับ
ขายในหมู่บ้านนั่นแหละบ่พอขายดอก
อืม
ตอนแรกก็พากันว่าจักสิขายไส แต่พอจับขึ้นมาประกาศขายในเฟซมันก็หมด
อ่า บ่ยังบ่คู่กัน
แม่นครับ หมด
อืมโอ้ยแม่นคือจั่งอ้ายว่าอีหลีครับไปหม้องใดก็บ่ได้ว่าสิเห็นนะครับโดนๆหรือบ่หลายหลายๆบ้านจั่งสิพ้อนะครับหนึ่งเจ้าที่เพิ่นเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
อืมหลักๆเพิ่นก็เลี้ยงไว้กินเองนั่นล่ะบ่ค่อยได้ขายเนาะครับ
แม่นครับ เลี้ยงไว้กินเอง เหลือเราก็เอาขายกับพี่น้องกับคนรู้จักกัน
อา ครับถ้าเราเลี้ยงเองจั่งซี้ก็ข้อดีคือเราได้กินของสดเนาะอ้ายเนาะคิดอยากก็เอาจากสามาเลยอืมครับผมมาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับเด้อมื้อนี้นะครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอ่าสัตว์อ่าน้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าเลี้ยงนะครับเด้อคือกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำนะครับพี่น้องเด้อหน้าฝนนะครับน้ำกำลังหลากนะครับผู้ใดมีพื้นที่ก็เอาไปปล่อยไว้ถ้ากินปีใหม่ได้เลยนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับไอ้นั่นเฮาก่อนเนาะครับเนาะไอ้ครับสวัสดีครับผม
แม่นครับ แม่น ครับ ครับสวัสดีครับผม
โอ้ไอ้ครับซุมื้อนี้เป็นจังไดครับไอ้สำหรับการเลี้ยงกุ้งของเฮาผลตอบรับดีบ่
ก็ ก็ดีครับ ก็เลี้ยงกันหลายอยู่ครับ
อืมหลักๆก็เน้นที่พี่น้องเฮาซื้อไปเลี้ยงไว้กินเองเนาะครับอ้าย
ก็กินเองนำเป็นอาชีพนำครับ
โอ
เป็นอาชีพก็ห้ลายล่ะครับ
ครับ
เพราะว่าเขา เขาเลี้ยงมาแล้วรอบหนึ่ง ปีหนึ่งแล้ว เราก็มั่นใจว่าเขาเลี้ยงได้ เราก็
อา
เริ่มลงทุน
ครับผมที่แรกเขาซื้อไปก็เหมือนกับว่าไปทดลองเลี้ยงมันได้ผล
เริ่มเป็นอาชีพ แม่นครับ แม่นครับ
ปีนี้ก็เอาใหม่จั่งซี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกกุ้งเฮาเองเนาะอ้ายเนาะที่บ่าวฉลามถ่ายรอบก่อนเด้อครับตอนนี้มีมีขึ้นมาให้พี่น้องแล้วมีไซส์ใดนะครับอ้ายครับ
แม่นครับ ก็ตอนนี้นะครับ
อา
ตอนนี้มันจะเป็นรุ่นบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบ
จะเป็นรุ่นนี้บาทห้าสิบ
โอ้ตัวใหญ่แท้ครับอ้ายครับป๊าดพู้นน่ะครับพี่น้องรุ่นอีก้อยเนาะอ้ายเนาะอีก้อยอีซี่เด้อครับพี่น้องเด้อโอ้เบิ่งเด้อครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆอุ้ยบาทห้าสิบห้วยมันรอดจากปลาจากหยังอะเด้อครับอ้ายนี่
แม่นครับ แม่น ก็
แม่นบ่
ตัวนี้ก็เริ่มรอดจากปลาอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าอยากแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องรุ่นห้าบาทไปเลย
โอ
ถ้ามีป้ลานะครับ
ครับผมผมมีรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มี
แม่นครับ
ครับป๊าด
มันแล้วแต่ว่าบ่อเรามีปลาหรือบ่มีปลาถ้ามีปลาหลายก็เอารุ่นห้าบาท
ครับ อ้ายครับรุ่นนี้เราใช้เวลาเลี้ยงโดนปานใดครับถึงจะได้จับกินครับอ้าย
ก็ประมาณสามเดือนครับ
ฮ้วยปีใหม่พอดี
สาม ครับ สามเดือนก็ประมาณสิบห้ากว่าโล ยี่สิบกว่าโล
โอ้นี่ครับพี่น้องครับอืมก่อนที่เราสิมาใหญ่ส่ำนี้มันได้อายุเท่าใดครับอ้าย
ตัวนี้มันอายุประมาณหกสิบกว่าวันนะครับ
เอ้าสองเดือนกว่า
แม่นครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาพัก โอ้เฮาต้องพักก่อนแม่นบ่อ้ายก่อนจะส่งให้พี่น้องเฮา
แม่นแม่นครับ เอามาพัก เอามาเอากุ้งอ่อนกุ้งนิ่มออกก่อน
อืม โอ้
เพราะว่ากุ้งมันลอกคราบตัวมันก่อน
ครับ
ถ้าใส่ถุงไปมันก็ตาย เราต้องแยกออก
เพื่อให้เขาปรับตัวนำเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แม่น
นี่ครับใส่ขนาดกำลังงามเลยนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นพิกัดเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาได้มา เอาไปเลี้ยงนะครับมีมีส่งนำบ่ครับอ้าย
แม่นครับ ส่งทั่วอีสานครับ
ภาคอีสานเฮาส่งเบิด
แม่นครับ
แต่ว่าโทรมาสั่งจำนวนได้หลายหน่อยเนาะ
ถ้าไกลมันก็หลายแหน่มันจั่งสิส่งได้ครับ
อ่าให้มันเป็นรอบแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
บ้านนี้รุ่นห้าบาทได้อ้าย
ห้าบาทก็เป็นรุ่นนี้ครับ
โอ้เบิ่งสิครับรุ่นห้าบาทเด้อบัด สีน้อยสีใหญ่น่าสนบ่แม่นสิเอาไปย่างได้เลยบ่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบกินได้แล้ว
เกือบกินได้แล้วโอ้คุณ อาดอาดนี่ครับพี่น้อง โอ้โหมันตัวใหญ่เลยได้อ้ายเนี่ย
แม่นครับใหญ่แล้ว
เหยียบซ้ำสองนิ้วได้พี่น้องนี่ห้าบาทเนี่ย
อีกหนึ่งเดือนเลี้ยงหนึ่งเดือนกินได้โลด
เดือนเดียวกินได้ถ้าเอาไปเลี้ยงต่อ
แม่นครับ
ห่วยมันใครกูซื้อตัวใหญ่ไปกินได้อ้ายถ้าเขามีสระมีน้ำนี่เนาะ
มันก็แล้วแต่ครับว่า
โอ้
มีปลาบ่มีปลานำ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าแต่ละคนก็บ่คือกัน
นี่นี่รุ่นห้าบาทเบิ่งติล่ะ โอ้ยใหญ่เด้ครับพี่น้อง แยกผู้เมียได้แล้วครับตั้งแต่รุ่นเงินบาทห้าสิบเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้
แต่ว่า
บัด
นี่ก็แปลงเพศแล้วล่ะ
แปลงเพศบ่ครับ
ประมาณตัวผู้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมเอ้ากุ้งเขาต้องแปลงเพศนำบ่ครับอ้าย
แม่นครับ คือว่า คือว่ากุ้งนี่ฟาร์มเพาะเขาซุมื้อนี้เขาจะเอาไปดึงต่อม ดึงต่อม Androgenic gland ออกก่อน
ครับ
เอาไปเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ ผสมมาปุ๊บมันก็เป็นลูกตัวผู้ออกมา
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นอีกแบบรุ่นสายพันธุ์เก่าหมายความว่าเอากุ้งไข่จากบ่อเลี้ยงไป ไปเพาะเลย
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียก็ห้าสิบห้าสิบประมาณนี้
อืม มันมันจะได้ตัวผู้หน่อยเพราะว่าตัวผู้มันจะตัวใหญ่แม่นบ่อ้าย
แม่นครับแม่น มันบ่เหมาะสำหรับเลี้ยงเป็นอาชีพ
นี่นี่คือจังตัวนี้ นี่ครับนี่ตัวผู้แม่นบ่อ้าย
แม่น
พู้นน่ะเบิ่งติครับพี่น้อง
พวกนี้ตัวผู้จะหลาย
เอาไปเลี้ยงเดือนเดียวได้กิน <laughs> ได้จับกินเลย โอ้บ้านอ้ายครับเฮาเฮาเลี้ยงได้ทั้งปีบ่ครับหรือว่ามันเป็นฤดูกาลอยู่
เลี้ยงได้ ตลอดปีครับ เพียงแต่ว่าหน้าหนาวจะโตช้าแหน่
ตลอด
เพราะว่าอากาศมันหนาว
โอ
มันแล้วแต่นำว่าปีใดหนาวแรงบ่หนาวแรงแต่ว่าบ่ตาย
้ ครับ จะว่าเป็นสัตว์เกือบทุกชนิดเนาะอ้ายเนาะมันจะชะลอช่วงหน้าหนาว
แม่นครับ สัตว์น้ำบ้านเรานี่เป็นสัตว์น้ำเขตร้อน
โอ
จะบ่มั้กน้ำเย็น
ร้อนชื้น
แม่นครับ
จะโตช้า
มันจะมักอากาศ
ในช่วงหน้าหนาว
แม่นครับ จะมักอากาศร้อนร้อน ร้อนชื้นประมาณนี้ แฮ่งหน้าฝนแฮ่งโตดี
อืมช่วงนี้กำลังเหมาะเนาะอ้ายเนาะ
นี่ล่ะครับ มีฝนตกมาแฮ่งโตดี เพราะว่ามันได้น้ำใหม่
ครับ ครับนี่ผู้ใดมีเงินแน่แล้วก็มีบ่อ ที่เหมาะสมเอาไปถิ่มไว้ ถ้าถ้ารุ่นปีใหม่นี่ก็คืองามเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับก็สิบห้ากว่าโล
สิบห้าตัวโลห่วยบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
ถ้ารุ่นห้าบาทก็สิบกว่าโลก็ได้
โอ้แล้วแต่เฮาสิปล่อยน้อยปล่อยหลายแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วอัตราการปล่อยเด้อครับอ้าย
คันปล่อยธรรมชาติมันก็ประมาณไร่ละสองพันสามพันตัว
ไร่หนึ่งต่อ สองสามพันตัว
แม่นครับ บ่แม่นบ่แม่นครับ
อืม
หมายความว่าสระหนึ่ง
สาหนึ่ง
ส่วนใหญ่สระเขาก็เป็นพวกสระโครงการนะครับ
อ่าๆ
สระโครงการก็ไร่ละบ่อละสองพัน ส่วนใหญ่เขาก็บ่ได้ว่า เขาก็มีปลาอยู่นำเลี้ยงประมาณนี้นะ
ครับ มันตีตารางเมตรละจักตัวครับอ้าย
ก็คิดว่าเป็นตาราง ตารางเมตรละห้าตัว ตีง่ายง่ายซะ
ห้าตัว อืม
แต่บ่แม่นว่าบ่อสิบคูณสิบแล้วสิไปเลี้ยงตารางเมตรห้าตัวบ่แม่นเดะ เพราะว่า
ครับ
มันจะไปเทียบบ่อเป็นงานบ่ได้ เพราะน้ำมันน้อย
อ๋อ ครับครับ
จะไปตีแนวนั้นบ่ได้
ครับ บัดนี้อ้ายครับมันกินอาหารอิหยังจั่งใดบัดนี้
ก็กุ้งเนี่ยธรรมชาติมันเป็นสัตว์กินเนื้อ
ครับ
แม้ว่าเป็นสัตว์กินเนื้อแต่ว่าก็กินบ่เลือก
อืม
แม้แต่พวกเดียวกันมันก็กินกัน
อา
ถ้าปล่อยมันหิวหลายนะครับ
โอ้
กินได้หมด แต่ว่าถ้าตัวดีก็พวกที่เป็นเนื้อ
ครับ
ไส้เดือน หนอน แมลง
โอ้
แมงเม่า กินได้หมด
อืมถ้าถ้าผู้ใดเลี้ยงหนอนอยู่แล้วเอามาเป็นอาหารกุ้งได้เลย
ไส้เดือนแม่นครับ ได้เลย
โอ้
แฮ่งมักกิน มักกินกว่าอาหารเม็ดอีก
<laughs> โอ้ลดต้นทุนไปอีกได้อีกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ไผเลี้ยงไส้เดือนนี่ เอานี่แหละไส้เดือนมันกินโลด
ครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะครับไว้กินแต่ควรปล่อยที่มันห่างๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ตีว่า
ถ้าถ้าเราบ่อยากเกลี่ยมันแม่นบ่อ้ายให้มันหากินเอง
แม่นครับตาราง ตารางเมตรละสี่ห้าตัว คือว่าถ้าปล่อยธรรมชาติ
อืม ครับสี่ห้าตัวต่อหนึ่งตารางเมตรนะครับเพราะว่าให้เขาหากินเอง
แม่นครับ
เน้นแบบบ่ได้ให้อาหารธรรมชาติ ก็สิปล่อยน้อยๆเนาะอ้ายถ้าว่าซั่น
ถ้าเป็นอาชีพมันก็ไร่ละหมื่นสองหมื่นนี่นะครับมันก็ต่างกัน
ครับ อืมอุ้ยงามแรงครับ ตัวละห้าบาท นี่คือไซส์ไซส์ใหญ่สุดเนาะครับเนาะมีมีสองไซส์
แม่นครับคือว่าใช้ห้าบาทนี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่ถังออกซิเจนไปส่ง
อืมโอ
ไปใส่ถุงออกซิเจนบ่ได้
้
เพราะว่ามันจะแทงถุงรั่วแล้ว
อืม
บ่เหมาะสำหรับไปไกลไกลนะครับ
ครับมันมีอันแหลมแล้วเนาะ
ส่ำ ส่ำชั่วโมงหนึ่งได้อยู่
โอ้ ตาออนซอนแรงครับพี่น้องครับ พู้นน่ะ โอ้ม่วนทางนู้นก็เป็นกุ้งเบิดบ่ครับอ้าย
แม่นครับ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมา มื้อนี้บ่ได้ขึ้นมา เพราะ
อ๋อตัวนี้เราเตรียมน้ำไว้ซื่อๆ
คายาก แม่นครับ
ครับ โอ้
ช่วงนี้ยากจับกุ้งออกจากบ่อ
โอ้โฮเรามีบ่อใหญ่เราเลี้ยงใส่บ่อดิน
ล้างอวน แม่นครับ
ถ้าลูกค้าสั่งหรือบ่ล็อตนี้เบิดเราก็จะเอาขึ้นมาทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเป็นรุ่นเป็นไซส์
แม่นแม่นครับแม่น
บัดนี้กุ้งแบบขายแบบเป็นกิโลนี่ก็มีอยู่บ่ครับอ้าย
มีครับ มี
ขายจั่งใดครับ
ก็มีสองสี่เก้า สามร้อย
อืม
สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ขนาดมันนะครับ
ราคาหน้าบ่อเลยเอาไปย่างแม่นบ่ครับรุ่นนี้
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
ถูกสุดก็สองสี่เก้านั่นแหละ
ครับผม โอ้ดีเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วน้ำเด้อครับอ้ายถ้าพี่น้องเราอยากไปเลี้ยงมันมันเลี้ยงได้ทุกน้ำบ่น้ำสระน้ำห้วยหรือจั่งซี้บ่ครับหรือจั่งใด
มันเป็น คือมันเป็นสัตว์น้ำจืดโดยธรรมชาติ
อืม
แต่ว่ามันอยู่ในน้ำกร่อยน้ำเค็มได้ แต่ว่าบ่แม่นว่าเค็มจัดบ่แม่น
โอ้
บางแห่งแบบว่าบางแห่งสูบน้ำบาดาลมาน้ำมันเค็มแรง
ครับ
ก็ต้องมาผสมกับน้ำฝนน้ำบ่อข้างเทิงที่เป็นน้ำจืด
โอ
เว้ลาสูบน้ำบาดาลมาเค็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว มีแต่น้ำบาดาลมันก็จะเค็มแรง
โอ้
แบบผมเคยไปปล่อยแถวขอนแก่นน้ำเค็มแรงน้ำบาดาล
อืม
กุ้งมันก็นอกน้ำเค็ม เพราะมันเค็ม
แต่ละพื้นที่บ่คือกัน
แม่นครับ
ถ้าอยากให้ดีคือเอาน้ำมาวัดก่อนมันสิอยู่ค่าส่ำใดครับอ้าย
ก็บ่ควรเกินความเค็มประมาณสิบ
อืม
ประมาณนี้ครับบ่เกินนี้
บ่เกินสิบเนาะเอาเน้นความเข้มบ่บ่ให้เกินนี้
แม่น แม่นครับ
โอ้
ถ้าน้ำบาดาลสูบมามัน มันเค็ม เราก็
ครับ
เราก็ต้องผสมกับน้ำข้างเทิงนำ น้ำฝนน้ำหยังนำ
อืม แต่แต่นี่เว้าถึงว่าในกรณีที่หน้าแล้งเนาะส่วนมากเขาสิดูดน้ำบาดาลมามาเติมเนาะอ้ายแต่ว่าหน้าช่วงนี้ก็คือเหมาะแรงเพราะน้ำฝนมันสิเจือจาง
แม่นแม่น แม่นแม่น แม่นครับ
โอ
มั้นแล้วแต่ที่ บางที่ก็สูบน้ำบาดาลมาน้ำเค็ม บางแห่งก็บ่เค็มครับ
ครับ อืม
ต้องเบิ่งน้ำเจ้าของนำ
หลายปัจจัยเนาะ
ครับ
ก็ผู้ใดบ่มั่นใจนะครับก็ลองเอาไปเลี้ยงหน่อยๆก่อนก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เบิ่งๆครับพี่น้องผู้ใดสนใจมาเอากับหม่องนี่มีทงมีแถมบ่ครับอ้าย
ก็แถมอยู่ครับ ซื้อหลายก็แถม
แถมตลอดกาลเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยพุ่น
แล้วแต่รุ่นนำ
โอ้ยเอ้ามันไข่ก็มีบ่ครับอ้ายมันมันเป็นจั่งใดมันคือไข่เร็วแท้
มัน ถ้ามันอายุมันสี่เดือนมันจะเริ่มไข่ครับ
อ๋อมันจะไข่แต่ว่ามันจะใหญ่ขึ้นไปเองคือกัน
ก็ใหญ่ครับ แต่จะใหญ่ช้าแหน่ เพราะว่ามัน ช่วงมัน ช่วงมันมีไข่หน้าท้องมันจะบ่ลอกคราบประมาณหนึ่งเดือน
โอ
จนก้ว่ามันจะสลัดไข่
ครับผม อ๋อเหมือนกับเขา
แต่ว่า แต่ว่าตัวผู้มันสลัดไข่ไปแล้ว เอ้อ ตัวผู้มันลอกคราบไปแล้วสองครั้งในหนึ่งเดือน
โอ้จะไวกว่าตัวเมีย
ถ้า นะครับ ถ้ารุ่นเดียวกันนะครับ
อืม
มันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้ว่ากุ้งตัวเมียเวลามีไข่ปุ๊บมันจะโตช้าแหน่ครับ
อ๋อเขาต้องสลัดไข่ก่อนเขาจั่งสิลอกคราบได้
แม่นครับ ตัวนี้มันไข่ส้มเดะก็น้ำตาล
ครับ
น้ำตาลแล้วก็ดำ ใช้เวลาอีกประมาณจักสองอาทิตย์มันจั่งสิเป็นไข่ดำ
อืม ครับ แต่สำหรับอ่าเราเลี้ยงปล่อยๆทิ้งไปนี่ แบบเกลี่ยแหน่บ่เกลี่ยแหน่ก็บ่ต้องซีเรียสเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แม่น คนก็มากินกุ้งไข่ก็มีเยอะอยู่
ครับ เพราะว่าจั่งใดเขาก็ใหญ่หลังจากไข่เขาเบิดไปนี่
กุ้งธรรมชาติส่วนใหญ่มันจะโตไวกว่ากุ้งเลี้ยงครับ เพราะว่ามันบ่ได้ปล่อยหลาย
โอ้ ครับผม เอ้าสุดท้ายอ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังหนะครับเลี้ยงกุ้งนี่มันดีจั่งใดนะครับอ้ายสามารถเป็นแหล่งอาหารเราได้อีหลีบ่ครับ
เอ่อ
หรือสร้างอาชีพให้เรา
เลี้ยงกุ้งมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าคนเลี้ยงมันน้อย
เอ้า โอ
คนเลี้ยงมันน้อยห้มายความว่าเราไปบ้านใดก็ช่างเราสิบ่ค่อยเจอคนเลี้ยงกุ้งแม่นบ่ครับ
อาหมูเห็ดเป็ดไก่นี่สิมีแท้ทุกบ้าน
เจอ แม่นปลา มีปลาซุหมู่บ้านแม่นบ่ครับแต่ว่ากุ้งที่ผมเลี้ยงมากับ
<chuckles> อา อา
กับคนที่เขาเอากุ้งผมไปเลี้ยงก็ส่วนใหญ่บ่พอขายดอก
ครับ
ขายในหมู่บ้านนั่นแหละบ่พอขายดอก
อืม
ตอนแรกก็พากันว่าจักสิขายไส แต่พอจับขึ้นมาประกาศขายในเฟซมันก็หมด
อา บ่ยังบ่คู่กัน
แม่นครับ หมด
อืม อุ๊ยแม่นคือจั่งอ้ายว่าอีหลีครับ ไปหม้องใดก็บ่ได้ว่าสิเห็นนะครับโดนโดนหรือบ่หลายหลายหลายบ้านจั่งสิพ้อนะครับหนึ่งเจ้าที่เพิ่นเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
อืม หลักๆเพิ่นก็เลี้ยงไว้กินเองนั่นล่ะบ่ค่อยได้ขายเนาะครับ
แม่นครับ เลี้ยงไว้กินเอง เหลือเราก็เอาขายกับพี่น้องกับคนรู้จักกัน
ครับ ถ้าเราเลี้ยงเองจั่งซี้ก็ข้อดีคือเราได้กินของสดเนาะอ้ายเนาะคิดอยากก็เอาจากสามาเลย
แม่นครับ แม่น
อืมในการเลี้ยงนะครับแล้วก็การดูแลนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับเผลอๆนี่ก็คือกินกันเองเลยนะครับ
แม่นครับ
การปล่อยหรือบ่การควบเราต้องมีการศึกษานะครับ มีพื้นที่ให้เขานะครับก่อนจะนำไปปล่อยในอัตราที่เหมาะสมมันก็จึงสิได้ผลผลิตเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะสำหรับผู้ใดสนใจนะครับบ่าวสลามจะขึ้นพิกัดเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาได้มาอ่าอุดหนุนอ้ายเพิ่นแล้วก็มามาขอความรู้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
อ่ายินดีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณอ้ายครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับผม
อ่าพ้อกันคลิปหน้าอีกเก่าเด้อครับเด้อ